นี่นะคะ การตัดริบบิ้นนะคะ ตัดยังไงให้ได้เยอะนะคะ นี่จ้า ตัดทีละสี่ม้วนเลย สี่เส้น ได้เยอะนะคะแบบนี้ ตรงทุกเส้น ก็จะเป็นสายพาน เขาทำสายพานลงมา ประดิษฐ์เองนะคะ เครื่องนี้
พนักงานตัด
นี่นะคะ การตัดริบบิ้นนะคะ ตัดยังไงให้ได้เยอะนะคะ นี่จ้า ตัดทีละสี่ม้วนเลย สี่เส้น ได้เยอะนะคะแบบนี้ ตรงทุกเส้น ก็จะเป็นสายพาน เขาทำสายพานลงมา ประดิษฐ์เองนะคะ เครื่องนี้
พนักงานตัด
นี่นะคะ การตัดริบบิ้นนะคะ ตัดยังไงให้ได้เร็ว นี่จ้ะ ตัดทีเดียวสี่ม้วน ได้สี่เส้น จะได้ในปริมาณที่เยอะกว่าเดิมนะคะ
พอก่อนน้องพอก่อน
นี่นะคะ การตัดริบบิ้นนะคะ ตัดยังไงให้ได้เยอะนะคะ นี่จ้า ตัดทีละสี่ม้วนเลย สี่เส้น ได้เยอะนะคะแบบนี้ ตรงทุกเส้น ก็จะเป็นสายพาน เขาทำสายพานลงมา ประดิษฐ์เองนะคะเครื่องนี้